ยินเป็นไงบ้างที่เล่นบทอย่างนี้ กับวอ
ก็จริงๆผมรู้สึกว่ามันสนุกนะพี่มันแบบ
เออ
ท้าทายด้วยความที่เป็นซีรีส์วายอะไรเงี้ยแล้ว
เออ
เราเป็นการแสดงเรื่องแรกของเราด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเอ้ย
อืม เฮ้ยนี่เคยเล่นเรื่องแรกเลยเหรอ
เรื่องแรกเรื่องแรก
แหลกอะไรนะ เออ
เรื่องแรก
เรื่องแหลก
เดี๋ยวว่าจุ๊บเลย
เรื่องแรกเรื่องแรก
เออ
เรื่องแรกครับผมเป็นเรื่องแรก
ครับ
อืม
นั่นแหละก็ทำให้รู้สึกว่า เราจะทำให้หลายๆคนเนี่ยที่เป็นพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ ผิดหวังในตัวเราไหมอะไรเงี้ยก็มีความ
เออ
ว่าไงฮะ
เออ
ดังนั้นก็
แล้วเด็ก เด็กวิทย์วะด้วยอ่ะเจอแต่ผู้ชายแล้วก็ต้องมาเล่นอะไรกับแบบกับผู้ชายด้วยกัน
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโอ้โห ข้างหลังนี่เขาชอบเรามากเลย
ครับ
พูดอะไรกับข้างหลังแล้วคนทางบ้านให้หน่อยสิตอนเนี้ย
ก็ขอบคุณนะครับทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเราสองคนนะครับ แล้วก็น้องๆเพื่อนๆในโปรเจกต์ด้วยเช่นกันนะครับก็อยากให้สนับสนุนพวกเราทั้งคู่ไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อ่า
YinWar ตอนนี้นะกระแสคุณเนี่ยมันเป็นแบบ คู่จิ้น ติดเทรนด์โลกผมอยากรู้ว่าฉากอะไร หรือมันไอ้บทบาทอะไรตอนไหนอะที่มันทำให้คุณกลายเป็นกระแสเนี้ย
เออ เป็นระดับโลกได้นะ
แต่คุณไม่ต้องเล่านะคุณต้องเล่าผมไม่อยากเห็นการเล่าผมอยากเห็นเป็น
เอาแล้วคุณถามทำไมล่ะครับ
ไม่ใช่ผมอยากเห็นเป็นการแสดงเลย
ไอ้นี่ก็เพี้ยนนะเนี่ย โอ้โห ใครอยากเห็นบ้างข้างหลังอยากเห็นไหมแบบแสดงกันสดๆเลยนะ
เอาแบบ acting ให้ดูเลยคือผมว่าตอนนี้คำพูดเนี่ยมันจินตนาการภาพได้แค่นิดเดียว
อ่า
ขอเห็นเป็นฉากเลย
อ่า
ทำยังไง acting ให้ดูหน่อยฉากไหนที่ทำให้คุณกลายเป็นคู่จิ้นติดเทรนด์โลก
อืม
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ติดเทรนโลกเหรอ
พูดไปด้วยก็ได้เล่าไปด้วยนิดนึงก็ได้แต่ผมเน้นการ acting มากกว่าการเล่า จัดมา เอาวะหยินวอ
ก็น่าจะเป็นซีนจบไม่ได้ครับ
ต้องถอดเสื้อไหม อ๋อไม่ต้องเนาะไม่ต้องเนาะโอเคโอเคถอดเลย ซีนไหนซีนไหนนะ
เป็นซีนจบเนี่ยแหละครับใช่
ซีนจบด้วย
ซีนจบนี่แหละเอาเว้ย
ซีนจบซีนนี้แล้วกันซีนที่ปิดตาแล้วกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เอาแบบ
อันไหน
แสดงแบบเต็มเหนียวเลยนะให้พี่เปิ้ลจำไปใช้กับแม่จูนคืนนี้เลย
ทุกคนเงียบนะฮะขอสมาธินะครับ
ใช่เงียบนะฮะ เงียบนะฮะ
จำไปใช้เลยฮะ
ใครอยากเห็นหัวใจมาหน่อยหัวใจมารัวๆเลยเป็นกำลังใจให้YinWarหน่อยใส่มาเลย
อ่า
มายินจัดมา
ต้องปิดตาไหมวะ
แต่ก่อนอื่นเลยบทมันพูดว่าไงนะ
โอ้โห คุณ
เออขอบคุณนะพี่อะไรเงี้ย
อ่า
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 คุณเล่นดีๆนะเพราะตอนนี้
กูดเงียบนะ
ใน Facebook Live ตอนนี้คอมเมนต์เปลี่ยนไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยวพี่เขาจะ เออ
ฝากตัวเป็นลูกคุณแม่กันใหญ่เลยนะตอนนี้พอรู้ว่าแม่เขาอยู่ด้วย
จริงว่ะจริงอ่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อ๋อเหรอ
เอาละบทของคุณเป็นยังไงฮะ
อ่า
ปิดตาเอาฮะ
ไม่ใช่ละล้อเล่น
ตบมือครับ
ตา
กูด
ขอบคุณมากนะพี่
พี่อะไรนะกูแฟนแล้วครับ
เดี๋ยวทำไมไม่เห็นเรียกกูไปเป่า
อ้าว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยจริงเหรออ่ะเดี๋ยวก่อนดิถ้าเมื่อกี้ไม่มีเสียงกรี๊ดมาขัดคุณมันจบที่ตรงไหน
เอาจริงไงพวกผมสองคนเตรียมมาว่าจะจบที่แบบว่าเฮ้ยทำไมคิ้วบางเนี่ยต้องใช้นี่เลยครับ
ใช้นี่ เอาใหม่อะ
แต่แบบ
เอาใหม่
กรีดก่อนนะ
จบแล้ว
อ้าวไม่ได้เอาใหม่
เอาแบบที่เตรียมมาเลยจัดมา
เอออ่ะ อีกทีหนึ่ง
ได้เหรอฮะแบบนี้ก็ได้เหรอฮะ
ได้
ได้
เอาทำเป็นว่าเหมือนไม่เคยเห็นกันนะฮะ
โอเค
มา
ดูอีกเทคหนึ่งดูอีกเทคหนึ่ง
อ่ะรอก่อนครับรอผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ
เอาฮะเอาฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีผมมี
อยากทำอะไรทำเลย
แฟนคลับบอกว่าเขินน่ะบทเป๊ะมาก
ไม่ต้องเขินนะพี่นั่งในพี่คนลุกแทนเลยเอาเลยลูก
จัดมา
อ่ะระหว่างรอขอย้ายไวเลสหน่อยได้ไหมขูดสร้อยขูดสร้อย
แฟนคลับบอกว่าจะมันขูดสร้อยครับ
ขูดสร้อย
อ๋อมันขูดสร้อย
เอาสร้อยมาให้พี่
นะ
แม่จูนติดให้หน่อยแม่จูนติดให้หน่อย
อันนี้
เขาบอกว่าคอเสื้อไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เลย
แม่ท็อปสเปนเดอร์บอกเดี๋ยวติดให้เอ้ยแม่คิดในใจไม่ซีนี่ของกู อ่ะเมื่อกี้ที่เราแบบเตรียมมาเลยเราจะทำยังไงกันนะหยิ่นวอร์เอาให้แบบ ฟินสุดๆเลย
มา
อ่ะเข้าเปิดตาเลยแล้วกัน
เปิดตาเลยเดี๋ยวผมจะ
ขอบคุณนะพี่
ให้คุณเรื่อย
ขอบคุณนะพี่
ดื้อๆอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่
ขอบคุณนะพี่
พี่อะไรอ่ะกูแฟนแล้วครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยคิ้วมึงยังไม่ได้นะเว้ยมึงต้องเขียนคิ้วก่อนใช้นี่เลยครับ
เขียน
ยิ้มเลยนะ
ๆหยิ่นวอร์หน่อย
ขายเก่งขายเก่ง
ขายของเก่งมากพี่เข้าใจเลยคือพอเป็นบรรยากาศอีเวนต์ออนไลน์ feeling อะไรใหม่ๆมันก็เหมือนกับพวกเราก็ใหม่เหมือนกันเนาะ
ใหม่
คุณผู้ชมทางบ้านก็ใหม่มากมันเป็นอะไรที่แบบพี่จูมันไม่ได้คัดได้เจอ
เนี่ย ตื่นเต้นทางที่จูนก็เปิดตัวสินค้ามาหลายครั้งแล้วนะคะในที่เราทำมาแต่ครั้งนี้ก็ยังตื่นเต้นทุกๆครั้งถึงแม้ว่าเราก็ยังเห็นหน้าทีมงานเดิมๆเห็นพวกเราอะไรเงี้ยแต่มันบอกไม่ถูกอ่ะ
ครับ นี่เสียดายนะถ้าพี่เปิ้ลไม่ได้ปล่อยฉุบเนี่ยผมจะให้พี่เปิ้ลกับแม่จูเล่นซีนเมื่อกี้เลยนะ
อย่าเลย พี่สงสารพี่
งั้นรอบนี้ผมมีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันแล้วกันนะผมเห็นว่าเมื่อกี้หยิ่นวอร์ก็ฟินละแฟนคลับก็ฟินท็อปสเปนเดอร์นี่ยิ่งฟินใหญ่ท็อปสเปนเดอร์นี่วันนี้นี่พก power bank มาคนละ5 อันนะ อัดคลิปไม่ปล่อยเลยนะพกดินสอเขียนคิ้วคนละเป็น100 แท่ง ทุกคนฟินหมดอยากให้4อได้ฟินบ้างได้ป่ะ
ทำอะไรเอาลูกหนู
ทำอะไรครับ
มีกิจกรรมครับแม่
เอางี้เดี๋ยวกระชับเล่นเป็นแบบว่าเกมพี่ใบ้น้องทาย
อ๋อ
ให้YinWarเล่นด้วยกัน
YinWarเล่นด้วยกันเลย
เออ
คู่เดียวเลยนะ
เออ
ได้ง่ายๆ คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมมีกิจกรรมหนึ่งครับ ผมอยากเห็นว่าสองคนเนี้ยเขาจิ้นกันจริงๆไหมเขาสนิทกันจริงๆไหมผมมีกิจกรรมหนึ่งวัดใจเลยว่า
หาเรื่องแล้วนะฮะ
มันเป็นกิจกรรมที่ถ้าคุณตอบถูกแสดงว่าคุณเนี่ยโหใจคุณนี่กระชับมิตรสื่อถึงกันมาก กิจกรรมพี่ใบ้น้องทายใครเป็นพี่ฮะใครเป็นพี่
ผมครับ
วอนะวอเป็นพี่นะ ง่ายๆครับหยินเป็นน้อง โอเคไหมฮะอ่ะลุกขึ้นยืนฮะกติกาครับแม่ลุกขึ้นแม่ช่วยกัน
ด้วยเหรอ
เออนี่แม่จะนั่งเดียวเลยครับ
แม่ทำงานหน่อยแม่
นี่ครับผมจะมีภาพปิดตาให้ พี่จะเป็นคนใบ้น้องจะเป็นคนทาย เพราะฉะนั้นน้องจะต้องใส่ผ้าปิดตาไว้ครับ
อ่ะพี่
เชิญนะใส่เองผมว่าลำบากกันเนาะอ่ะแม่ช่วยหน่อย
อืมแหมไม่ใช่
ใส่ให้เขาใส่ให้เขาใส่ให้เขาเออ
ขอบคุณครับ
ครับอันนี้อ่ะเอาไปได้
แม่ผิดด้านแม่แม่ทำเป็นไม่รู้ทำเป็นไม่รู้
ไม่รู้จริง
เอ๊ะ
อันนี้นี่นี่นี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
ทำอะไรเมีย
เขาเล่นเกมกันอยู่
อ๋อเหรอครับ ครับ
ไม่ต้องไปปล่อยยิงชุบแล้วนะขอร้อง
ครับ
นี่นี่
อันนี้กี่นิ้วเห็นไหมครับ
2 นิ้วครับ
เอ้ยผิดด้านเหมือนที่เตรียมกันไว้
เดี๋ยวเตรียมกันมาเนี่ย
ทีนี้คนที่น้องทายน้องจะเป็นคนที่ต้องถูกปิดตา น้องจะต้องเดาว่าพี่ต้องทำท่าอะไร
อืม
ทีนี้วอเป็นคนใบ้วอทำท่าอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นท่าที่ไม่ธรรมดา โอเคไหมหนึ่งท่าแล้วค้างไว้ท่าไหนที่ชอบที่สุด
ทำได้เลย
ทำได้เลยท่าไหนที่ชอบที่สุด
แล้วพี่หยินทาย
แล้วเดี๋ยวให้พี่ทายใจเย็นทำท่าก่อนทำท่าเอาวอขยับมาด้านหน้าหันหน้าไปที่กล้องวอทำท่าอย่าเพิ่งนะหยิบใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าใจเย็นนะใจเย็นเราได้แน่ใจเย็น
จะเข้าอย่างเดียวเลยจะเข้าอย่างเดียว
จะเข้าอย่างเดียวเลยนะอ่ะวอท่าอะไรก็ได้ที่คิดว่าไม่ธรรมดาและเขาน่าจะทำตามค่อนข้างยาก
เอาให้ทำไม่ได้เหรอครับ
เอาให้ทำไม่ได้
เอาไว้ตรงนิ้วแล้วกัน
ทำยังไง
แบบคิดว่าจะอยู่เฉยๆไง
ขาแขนได้หมดเลยนะ
เอาเหรอจริงไหม
เลยท่านี้นะท่านี้นะ
แล้วก็ยากผมอีกอะยากไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาเอาท่าไหนที่คุณคิดว่า
เปลี่ยนใจเฉย
ค้างได้นานๆปกติพี่ท่าไหน
ฮะ
เฮ้ย
เล่นเกมอ๋อเล่นเกมโอ้ น่ารักอ่ะ
โอเค
ค้างนะต้องค้างนะ
ค้างไว้นะ
เอายังคุณเอายัง
พร้อม
โอเคนะวอพร้อมนะ พร้อมแล้วหยินครับ ทีนี้คุณปิดตาคุณจะไม่เห็นถูกไหมฮะ
ไม่เห็นฮะ
ใจเย็นนะคุณมือไวเหมือนกันนะฮะใจเย็นนะทีนี้หยินคุณต้องเข้าไปสัมผัสจนกว่าคุณคิดว่าคุณจะจำท่านี้ได้และคุณจะทำตามได้เชิญครับ
อ่า อ๋อจับ
เดินมาอีกเดินมาอีกค่ะ
ไม่เหมือนเล่นเกมที่ใบน้องทายเหมือนเล่นเกมเดินหาไข่อะครับผม
จับแล้วทำท่า
จับแล้วทำท่า
จับแล้วทายว่าเขาทำท่าอะไรอยู่
ใช่ทำท่าอะไรอยู่เขาล้วงเข้าไปแล้ว เอาละฮะเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวหูมันก็ขยับไม่ได้เพราะไปจับหู
แม่ว่าไหมเนี่ยแม่ดูอยู่แม่ว่าไหมเนี่ย
มันต้องมือก่อนไงได้รู้
เอามือก่อนเฮ้ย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 ตรงนั้นไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ตรงนั้นของใครของมัน
โอ้โห เดี๋ยวเราผมคิดก่อน
จับแล้วตอนนี้จับจากข้างบนนะ
ข้างหลังข้างหลังกรี๊ดแล้วนะข้างหลังไม่ไหวแล้วนะ
เอานะ ข้างหลังกรี๊ดแล้วนะข้างหลังกรี๊ดข้างหลังกรี๊ดมอง
ได้ยังได้ยัง
เฮ้ยอุ้ย
ขายังไงเอาให้เหมือนเอาให้เหมือน
นะเอาให้เหมือนนะ
เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยเขาทำกันได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับหน้าว้าว เฮ้ย
เขาทำกันได้อ่ะ
เป็นผมเป็นวอลที่ผมเคืองนะ
เฮ้ยมัน ประมาณ
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วตะคริวเนี่ยใกล้จะกินแล้ว
เฮ้ยได้ด้วยอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวให้แม่เปิดตา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวอ ยินถ้ายินมั่นใจค่อยเปิดผ้านะ บอกว่าชัวร์ผมจะเปิดผ้าออกให้ แล้วดูว่าท่าที่คุณทำเหมือนไหมถ้าตอบถูกแสดงว่าคุณเป็นคู่จิ้นติดเทรนด์โลกจริงๆฮะ
โอ้ เนี่ยระดับโลกจริง
ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไงวะ
นี่มีปัญหาที่ซ้าย
เมื่อย
เอาดิ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
พร้อมไหม
เปิดนะ
พร้อมไหมยินพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วแม่จูนครับรบกวนเปิด
ตัวหนา
ผ้าปิดตาด้วยครับ
เหมือนไหม
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะ
ถ้าเป็นผมผมให้ 99% ผมให้ 99% ตอนนี้หยิน
ลุกไหวไหมครับวอ
โอ้ย
วอถามความรู้สึกตอนที่เขาสัมผัสเราหน่อยรู้สึกไงบ้าง
ฮะ
ตอนที่เขาสัมผัสจำท่าทางเรารู้สึกไงบ้างฮะ
เมื่อไหร่มันจะเสร็จครับ ขาผมแบบชาไปครึ่งนึง
ขานี่เริ่มไม่ไหวแล้ว
ขาชา
โอ้พี่เปิ้ลเห็นไหมเมื่อกี้28 คนที่อยู่ด้านหลัง
อ๋อ
กรี๊ดแบบ
กรี๊ดกราดมาก
โอ้โห เนี่ยตัวดีเลยเนี่ย
คนนั้นอ่ะ
เนี่ย เราอ่ะอยู่บ้านใส่หน้ากากด้วยนะเราอ่ะ ดี
คุณแนนเปิดปิดไฟ
น่ารัก
ใครปิดไฟ
เฮ้ย มีคนปิดไฟมีคนปิดไฟเว้ย
ปิดไฟดิ
คุณเฮ้ยคุณอย่ามาทำอะไรอย่างนี้นะนี่เราไลฟ์อยู่นะ
อย่านะ
เฮ้ย
ปิดไฟทำไม
คุณแนนถ้าบริสุทธิ์ใจคุณเอากล้องต่ำลงหน่อยฮะ คุณบริสุทธิ์ใจคุณเปิดกล้องต่ำลงหน่อยคุณปิดไฟเลย
คุณปิดไฟดูโอ้ย
อยู่ในรถอยู่ในรถ
อ๋อเขาอยู่ในรถ
อ๋ออยู่ในรถอยู่ในรถโอ้ตกใจถึงขั้นปิดไฟเลยอ่ะ มา มีเกมนึงเหรอที่งานให้เกมนึงเหรอเอาดิวันนี้เอาให้แฟนคลับ
วันนี้
พอละเตรียมแล้วเตรียมแบบ
ฟินเข้าไปให้สุดเลยเกมกระดาษเอากี่ทีม
สอง
สองทีมใช่ไหมผมมีเกมหนึ่งนะผมมีเกมหนึ่ง
ได้
ยินกับวอยจะต้องอยู่ทีมเดียวกันลุกขึ้นยืนฮะมาอยู่ฝั่งนี้ฮะ
จะเล่นแล้วก็จะเล่นเอาจริงๆนะจะเล่นอะไรก็ได้ขอให้พี่ได้อยู่กับยินกับวอแบบนี้นานๆ
ใช่ผมว่าคำพูดนี้ไม่ควรจะเป็นกับพี่นะ
ทำไมอะครับ
จากแม่จูนมากกว่า
แม่จูนมากกว่า
อยากให้อยู่นะพี่เปิ้ลไปอยู่ข้างพี่จูนพี่เปิ้ลไปอยู่ทีมเดียวกับพี่จูน
อ๋ออยู่โทษนะโทษนะ
พี่จูนเดี๋ยว อย่าหยิบกระดาษอย่ารู้เองสิรอสิเรารอแบบไม่รู้สิอย่าไปรู้เยอะสิ
ส่งไป
อย่าไปรู้เยอะสิ
น้องมาเล่นกับป้ามาใครจะอยู่ข้างป้าใครจะอยู่ข้างแม่พี่ออมมาอยู่ข้างแม่ไปช่วยกัน
มาเอาไหม
โอ
เกสมาเกสกับป้า
โอเคอยู่ฝั่งป้านะ
อยู่ฝั่งป้าแม่ไม่ได้เล่นแล้วค่ะแม่ไม่ได้เล่นให้ป้ากับน้องเกส
เอามา
โอเคนะถ้าสมมุติ ทีมไหนชนะจะมีโอกาสถามคำถามได้หนึ่งคำถามนะสมมุติถ้าเกิดทีมพี่แพ้ผมอาจจะถามว่าใช่ ลูกแจ็คแฟนฉันจริงมันต้องตอบ
แล้วแต่เขาจะตอบนะได้เดี๋ยวเกมว่า
หยอกเกมนี้ไม่มีแพ้ชนะครับผมหยอกเล่นเกมนี้เล่นดูว่าคู่ไหนฟินกว่ากัน
โอเค
คู่ไหนฟินกว่ากันนะผมจะมีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่นอย่างนี้นะกระดาษอยู่หนึ่งแผ่น ในหนึ่งแผ่นเนี้ย แต่ละทีมต้องยืนอยู่บนกระดาษแผ่นเดียวกัน โดยที่ห้ามมีเท้าข้างไหนหนึ่งข้างเลยออกมานอกกระดาษ
อ๋อ
โอเคไหมฮะ
โอเคโอ้โหเกิดมาไม่เคยได้ยินเลย
อุ้ยจริงไหมเนี่ยพี่ไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้ไปพี่
อุ้ยมัน
เท้าเดียวก็เต็มแล้วนะ
แฟนคลับบอกว่ารักพิธีกรมากค่ะ
ทีนี้ฮะผมจะมีเวลาคุณยืนได้แล้วเนี่ยนะครับพี่อุ้มใช่ไหมฮะโอเคผมจะได้อธิบายกติกานานๆ
ได้
ทีนี้เมื่อขึ้นไปยืนเสร็จปั๊บคุณต้องพิสูจน์ให้เห็นด้วยว่าคุณเนี่ยยืนบนกระดาษแผ่นเดียวกันได้อย่างน้อยนะ10 วินาที
อ๋องั้นเดี๋ยวป้าถอดรองเท้า
อย่างน้อย10 วินาทีนะ และคุณจะต้องพูดเมื่อคุณมั่นใจแล้วว่าคุณยืนอยู่บนกระดาษด้วยกระดาษแผ่นเดียวไม่มีส่วนไหนส่วนหนึ่งไม่มีเท้าออกมานอกกระดาษนะ เมื่อคุณมั่นใจแล้วให้คุณพูดว่าจูจูเน่ไอโบคิ้วเป๊ะปังปัว เห็นไหมฮะผมแม่นไหมฮะแม่นไหมฮะประโยคนี้แม่นไหมฮะ
ได้
แม่นเลยผมดูอยู่ทีมงานดูอยู่นี่ฮะจูจูเน่ไอโบคิ้วเป๊ะปังปัวโอเคไหมฮะ
จูจูเน่ไออะไรนะ
จูจูเน่ไอโบอุ้ยทำเป็นไม่เห็นด้วย จูจูเน่ไอโบคิ้วเป๊ะปังปัวโอเคไหมฮะ
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วทั้งสองทีมยืนบนกระดาษครับเอาฮะ
พร้อมเลยนะสองคนยืนฝั่งยืนข้างนี้
อันนี้
เฮ้ยอันนี้มันไม่ผลแล้ววะ
อันนี้ผมบอกคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับมันเป็นเกมนะฮะและจริงๆแล้วตั้งแต่ต้นเราก็มีการ social distancing แล้วเราก็มีการ ทำทุกอย่างรักษาความปลอดภัยวัดไข้ล้างเจลแอลกอฮอล์
เหยียบไป
บูคิวไปบางปัวครับ
อ้าวพี่เปิ้ลระหว่างเนี้ยเขาได้แล้วนะ
พี่เปิ้ลเขาได้แล้วนะพี่ได้ยังพี่ได้ยัง
เฮ้ยยิน นายจะพ้อยเท้าอย่างนั้นไม่ได้
คนละครึ่งนะ
นายเด็กวิทย์วะนะนายจะพ้อยเท้าอย่างนี้ไม่ได้นะมันเสียสถาบันวิทย์วะนะให้ยินโอ้
ขอพูดอีกทีค่ะพูดอีกที
โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วตามสโลแกนครับ10 วิเชิญ
จูจูเน่ไอโบคิวเป๊ะปังปัวครับ
แล้วพี่พูดได้ไหม
พี่พูดได้ครับเชิญฮะพี่เปิ้ล
พูดพร้อมกันจูจูเน่ไอโบ คิวเป๊ะ ปังปัว
เชิญลงฮะเชิญลงฮะ
เอาดิ
รอบแรก
ใครจะว่า
ผ่านฮะ
ใครจะว่ากูเอาลูกมาขายก็เอา
ถอยฮะถอยฮะถอยฮะ
ขอกระดาษแผ่นเล็กๆค่ะ
จัดให้เอากระดาษซับมันมาเลยฮะหยิบกระดาษซับมันมาเลย ทีนี้ฮะจับให้พับครึ่งพับครึ่ง
เรายืนได้เนอะ
พับครึ่งนะ
พร้อม
พับครึ่ง เอาเว้ย
เอาดิอันนี้เราส่งลูกนะฮะ อันนี้เขาแข่งกับกูเกสนะ
พับครึ่งนะ
แฟนคลับบอกว่าขอบคุณทีมงานมากที่ทำให้เกิดโมเมนต์นี้
ขอบคุณ
อ้าว
ใจเลยอ่ะ
ขอบคุณ
นี่มาอยู่ทีมนี้แล้ว
คนละทีม
อะไรลูกเฮ้ยอย่าคนละทีมลูกคนละทีมลูก โอ้โหดูดิคนอะไรนะ
เดี๋ยวไม่เขาทำเป็นปล่อยเขาก่อนให้เขาทำเอง อ่ะกูเกตออกมา
พี่จูพี่เปิ้ลดูดิคนอะไรอ่ะนอกจากหน้าตาดีแล้วขนาดรอยเท้ายังสวยเลยอ่ะ น่าเก็บเอาไว้มาก
ยัง
เดี๋ยว
ก่อนทำไมฮะ
เดี๋ยวหน้ามันเนื้อกระดาษนี้สัก
อ๋อ
โบราณ ไปนี่ฮะ เอาเว้ยเอาเว้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราพับครึ่งแล้วแต่กติกาทุกอย่างเหมือนเดิมนะคุณต้องห้ามมีเท้าข้างใดข้างหนึ่งออกมาจากกระดาษเลยคุณจะคิดวิธีอะไรยังไงก็ได้ยืนให้ได้10 วิแล้วสโลแกนเหมือนเดิมครับจูจูเน่ไอโบคิวเป๊ะปังปัวถ้าพร้อมแล้ว2ทีมไปครับ
พร้อมไป
อย่างนี้ได้ปะ
มีเท้าเล็ก
ไอ้นี่ไม่ได้ดิคุณจะมาอย่างนี้ไม่ได้คุณจะมาเท้าอย่างนี้ไม่ได้ฮะ เอาฮะเอาฮะคุณหาวิธีกัน
มันต้องอย่างเงี้ยวะเฮ้ยมันเกินแหละ
เฮ้ยดูกู
ฝั่งนี้ได้แล้วนะฝั่งนี้ได้แล้วนะให้ฝั่งนี้ได้
เท้าผมข้างเดียวก็เลยเขาเสีย
YinWar เชื่อ YinWar YinWar เชื่อพี่เล่นเบิร์ดถ้าไม่ได้รางวัลอย่างน้อยเราก็ได้กันเองลูก เล่นไปเลยลูกไป เฮ้ย เฮ้ยได้ไหมฮะถ้าได้แล้วพูดสโลแกนครับ
จูจูเน่ไอโบคิวเป๊ะปังปัว
ทีมของทีมศิลาชัย
เอาต่อไปพูดได้แล้วจูจูเน่ ไอโบ คิวเป๊ะ บวบ
ไอ้บวบนี่อะไรพี่บวบดูจากแผ่นไหนมาบวบ
ปังปัว
ปังปัวนะโอเคเพราะฉะนั้นทั้งสองทีมผ่าน เฮ้ยจริงๆตามกติกามันแค่2รอบพี่แต่แฟนคลับบอกว่าเล็กอีกได้ไหมได้เล็กอีกได้เล็กอีกได้ฮะเล็กอีกได้ เล็กอีกได้เล็กอีกได้เล็กอีกได้
พี่เปิ้ลคะแฟนคลับถามว่าเปิดประมูลกระดาษไหมคะ
โอ้ย
เดี๋ยว
แฟนคลับคนนั้นแม่หรือเปล่า
ผมขออนุญาตคุณผู้ชมฮะคุณดูอีเวนต์ออนไลน์ก็จริงแต่รบกวน
นี้ นี่อยู่ที่แม่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมีประมูลตอนท้ายอีกนะฮะ
คุณยนละดีคุณยนละดี
ผมบอกเลยนะคนที่พิมพ์มาอย่างนี้นะตอนนี้ผมบอกเลยว่าเขามีทุกอย่างแล้วขาดอย่างเดียวนะฮะ
ขาดอะไรครับ
ขาดสตินะ
เอาไอ้นี่ ผมไม่รับผิดชอบนะฮะ
เอาก็
คุณไปว่าแฟนคลับน้องเขานะฮะ
ผมหมายถึงว่าถ้าเป็นผม ไม่ใช่
ไม่โอเคไม่โอเค
ผมหมายถึงว่า ถ้าเป็นผมผมก็ขาดสติเพราะผมมีแต่ความรักไปหมดแล้วไง
ทันอยู่ให้อยู่ให้ครับ
รอดไปไม่งั้นผมเกือบกระทืบคุณแล้วนะแทนแฟนคลับนะคุณไม่ได้นะ
พร้อมคุณเกสมาลูก
เอาฮะทีนี้ฮะ
พร้อมยัง
ทีนี้แผ่นจะเหลือเล็กขนาดนี้ครับเดี๋ยวเราจะประมูลกระดาษ
เอาอย่างนี้คุณต้องยืนให้กู๊ดเกตก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
หยินวอ
ค่อยหยินวอ
กู๊ดเกตเหยียบไปเลยลูกเหยียบไป เหยียบไปกอดไปลูกกอดไปลูก
เหยียบขาตัวเองไว้เหยียบขา
ขาตัวเองไว้
พูดเร็วพูดเร็ว
พูดเลยลูกเหยียบได้แล้วพูดเลยลูกจูจูเน่
ไอโบ
ไอโบ
คิวเป๊ะ บางตัว
เฮ้ยยินวอ พี่บอกเลยแพ้ไม่ได้จริงๆแพ้ไม่ได้
เอาละฮะ
แพ้ไม่ได้ อ่ะขึ้นไป
เฮ้ยผมมีวิธี
มีวิธีเหรอเฮ้ยเอาละฮะหยินมาแล้วฮะหยินมา
ขี่หลัง
ผมขี่หลังพี่เองมา
โอเคครับ
เฮ้ย เดี๋ยวขี่เดี๋ยวก่อนขี่หลังใครขี่ใครครับ
ผมขี่หลังพี่เองมา
มาครับ โอ้ย หักดิ
ทำไมไวเลสทิ่มเหรอฮะ
เอาฮะใครขี่ใครฮะยินขี่วอหรือวอขี่ยินหรือผัดกันขี่
อะไรฮะเนี่ย
ยังไงฮะแล้วแต่คุณกำหนดกติกา
เดี๋ยวขี่หลังเอง
มา
โอ้ย
ได้เว้ยเขาทำได้
โอ้ได้บอก
มาเดี๋ยวพี่เขากระโดดมา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ดูข้างหลัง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 ข้างหลังข้างหลัง
พี่เปิ้ลเพื่อความสบายใจ
จูจูนี่ผมไม่ต้องพูดแล้ว
ครับ
ว่าเขาอยู่สูงเลยเอวขึ้นมานี่ผมการันตี
อ้าวพูดเลย
พูดเลยครับสโลแกน
จูจูเน่ไอโบคิวเป๊ะปังปัวครับผม
อ้าว โอ้โหเดี๋ยวข้างหลังมีน้ำลายไหลด้วย ข้างหลังมีน้ำลายไหลด้วย
เจ๊คนที่ปิดไฟอ่ะเจ๊คนที่ปิดไฟอยู่วะ อยู่วะเจ๊คนปิด
นู่นผ้าคลุมหัวแล้วยังอยู่
เจ๊คนปิดไฟอยู่วะ
เขาอยู่ในรถอยู่ในรถ
เฮ้ยไม่ได้ปิดคนเดียวซ้ายมือก็ปิดเนี่ยตอนนี้เริ่มปิดกันหมดนะ
อยู่ในรถอยู่ในรถ
โอ้โห
ไหนเดี๋ยวไหนยินวอฮะขึ้นไปเอามือจับแก้มเขาหน่อยเอามือจับแก้มเขาหน่อยคนไหนคนไหน
เหยียบได้เลย
เหยียบเลยเหยียบเลย
คนนี้ได้ไหมฮะ
เร็วเร็วเร็วจับแก้มคนไหน
เร็วเลยเร็วเลย
จับ
เหยียบได้เหยียบได้
ผมจับคนนี้ได้ไหมฮะ